สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มา follow up หน้าอก
เร็วมากเลยเนาะสองปีแล้วหลังจากทำกับคุณหมอ Alex ดีมากเลยนะคะ ก็ไม่มีปัญหาเลยหลังจากที่ทำเสร็จ แล้วก็เพื่อนชมว่าสวยมากค่ะ แล้วก็พอดีกับตัว แล้วก็หลังจากทำตอนนั้นก็ไม่เจ็บเลยเนาะจะว่าไม่เจ็บเลยก็ไม่ใช่แต่ว่า heal เร็วมาก แล้วก็เอ่อไม่รู้สึกว่าไม่เจ็บเลยจริง ๆ แล้วก็รู้สึกว่าสวยค่ะ ใส่อะไรก็สวยเดี๋ยวนี้
อืมธรรมชาติแม่ให้ตังมา
<laughs> ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ side effect หลังจากทำก็ไม่มีนะคะ ไม่ปวดหลังแล้วก็ไม่ก็ก็เป็นธรรมชาติอะค่ะ แล้วก็ไม่ไม่มีผลข้างเคียงอะไร
อื
ค่ะ
มตัดสินใจถูกไหมคะที่เลือกคุณหมออเล็กค่ะ
ตัดสินใจถูกค่ะ แล้วก็คุณหมออเล็กฝีมือดีมากค่ะ ถ้าตัดสินใจจะทำให้ตัวเองสวยขึ้นเอ่อเลือกคุณหมออเล็กเลยนะคะ
โอเคเสริมหน้าอกสองกล้องไม่มีสายเดรน
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ